ประกาศตามหาพี่เตี้ย มช.มีรางวัล 10,000 บาท จากกรณีที่เคยโด่งดังมานะคะ พี่เตี้ย มช.ที่เคยสร้างความน่ารักจนโด่งดังไปทั่วโลกโซเชียล จากการร่วมวิ่งในงานประเพณีรับน้องขึ้นดอยเป็นประจำเกือบทุกปีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งได้หายตัวไป ทำให้แฟนคลับของพี่เตี้ย มช.มีความไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ช่วยกันประกาศตามหา แต่ก็ยังไร้วี่แวว ผ่านไป 3 วันแล้ว ไม่มีข่าวของพี่เตี้ยเลย แฟนคลับได้ประกาศมอบเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท แก่ผู้ที่พบเบาะแส จนนำไปสู่การพบตัวพี่เตี้ย มช.พร้อมประกาศหาจิตอาสามาช่วยกันค้นหาพี่เตี้ยเพิ่มอีกหนึ่ง เนื่องจากพื้นที่ในการค้นหาเป็นพื้นที่กว้างและเป็นซอกซอย ใครที่พบเห็นเบาะแสพี่เตี้ย มช.สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องๆแฟนคลับ พี่ๆแฟนคลับทุกคนเป็นห่วงมาก ใครพบเห็นนะคะ แล้วนำกลับมาส่ง หรือไม่ก็ดูแลไว้ให้แล้วโทรมาแจ้งนะคะ จะได้รับรางวัลถึง 10,000 บาทค่ะ นี่นะคะ รูปร่างหน้าตาของพี่เตี้ย มช.นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งน่ารักมาก ตอนนี้ได้หายไปนะคะ น้องๆทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้ประกาศตามหานะคะ ใครพบเจอนะคะ แจ้งด่วนเลยค่ะ ทุกคนเป็นห่วงพี่เตี้ยมากเลย นี่นะคะ ขอขอบคุณภาพจากเพจ Facebook พี่เตี้ย มช.ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครได้ข่าวพี่เตี้ย มช.นะคะ แจ้งไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ